สวัสดีครับเกษตรตามฝันครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาพี่น้องมาทำการแก้ปัญหา บ่อบาดาลที่มีทรายเยอะนะครับ สูบแล้วน้ำไม่ใสสักทีนะครับ หรือว่าบ่อ ที่ดินทรายถล่มจนน้ำไม่ไหลเลยนะครับ ผม บ่อนี้นะครับ พี่ชายของผมได้ไปจ้างช่างบาดาลนะครับ มาทำการขุดเจาะให้นะครับ แล้วทีนี้ก็ทำการสูบน้ำครับตัวนี้สูบมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับทรายก็ยังไม่หมดเลยนะครับ แล้วเริ่มรู้สึกว่าน้ำจะไม่ค่อยไหลแล้วนะครับ ทรายอาจจะถล่มนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นปัญหานะครับในการขุดเจาะบาดาลในพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับ หรือว่าพื้นที่ที่มีทรายเยอะ แถมพี่ชายผมยังมาขุดเจาะบาดาลในช่วงหน้าฝนนะครับ ซึ่งทรายก็ยิ่งถล่มได้ง่ายเข้าไปอีกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปทำการวางแผนนะครับ ในการแก้ปัญหาบ่อบาดาลบ่อนี้นะครับผม จากการสอบถามพี่ชายของผมนะครับ บอกว่าช่างบาดาลได้เจาะลึกลงไปทั้งหมด 9 เมตรนะครับ แล้วก็มีการลงท่อขนาด 3 นิ้วนะครับ เส้นละ 4 เมตร 2 เส้น แล้วก็ต่อด้วยด้านบนสุดอีก 1 เมตรนะครับ โดยนะครับท่อล่างสุดได้มีการบากท่อนะครับ เพื่อให้น้ำไหลเข้านะครับ โดยการใช้ หินเจียนะครับ ผมเครื่องเจียนะครับเซาะนะครับเพื่อให้น้ำไหลเข้านะครับ ซึ่งทั้งหมด 3 ท่อก็รวมกันเป็น 9 เมตรนะครับ ผมบ่อบาดาลนี้ลึก 9 เมตรครับผม นี่คือข้อมูลเบื้องต้นที่ทราบนะครับ จากการหาข้อมูลชั้นดินนะครับ บริเวณนี้ ด้านบนสุดนะครับ จะเป็นทรายครับผมถัดลงมานะครับ จะเป็นดินเหนียว แล้วก็ ด้านถัดลงมานะครับ ก็จะเป็นกรวดนะครับ บวกทรายแม่น้ำนะครับ หรือว่าทรายขี้เป็ดนะครับ ซึ่ง น้ำจะอยู่ในชั้นนี้นะครับ ผม แล้วทีนี้นะครับ ช่างบาดาลก็จะทำการบากท่อนะครับ เพื่อจะ ให้น้ำไหลเข้าตรงนี้นะครับ ผม ซึ่งผมคิดว่านะครับ พอเราดูดน้ำขึ้นไปแล้วนะครับ ผม ทรายที่อยู่ด้านบนนะครับ จะไหลลงมาแทนที่ทรายด้านล่างนะครับทำให้บ่อบาดาลไม่ ใสสักทีนะครับ ผม ซึ่งผมวางแผนไว้ว่านะครับ จะใช้นะครับท่อขนาด 4 นิ้ว มาทำการ ครอบท่อขนาด 3 นิ้วนะครับ ซึ่งเป็นท่อน้ำบาดาลนะครับ โดยเพื่อที่จะ กันไม่ให้ทรายนะครับ ไหลลงไปใน ชั้นล่างนะครับ ผมซึ่งเป็นชั้นกรวดบวกทรายนะครับ ผมนี่คือแผนที่วางไว้นะครับ โดยจะให้ท่อขนาด 4 นิ้วนะครับ ปักลงไปใน เนื้อของดินเหนียวเลยนะครับ ผมก็จะสามารถกันทรายนะครับ ไม่ให้ไหลลงไปครับผม ส่วนวิธีการทำนะครับ ผมวางแผนว่าจะใช้น้ำนะครับเซาะด้านข้างของท่อ3นิ้วนะครับ เพื่อเปิดเป็นช่องนะครับ ผมทั้ง รอบนะครับ เพื่อที่จะเอาท่อขนาด4นิ้วนะครับครอบลงไปได้ ซึ่งจะต้องครอบจนไปจนกว่าจะถึงดินเหนียวนะครับ ผม ครับนี่คือการวางแผนไว้นะครับ ว่าจะ ทำยังไงนะครับ หลังจากที่ครอบท่อขนาด4นิ้วลงไปแล้วนะครับ ก็จะทำการนะครับ เอาดินเหนียวนะครับ อุดรูด้านข้าง เพราะว่าระหว่างที่ทำการ เซาะร่องด้านข้างท่อ3นิ้วมันอาจจะเกิดรูใหญ่เกินไปนะครับ หรือว่า รูไม่ตรงอย่างนี้นะครับ ผมก็จะอาจจะทำให้ ทรายสามารถแทรกเข้าไปได้นะครับ ก็เลยเอาดินเหนียวอัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้านนอกสุด ซึ่ง มันจะได้ผลหรือไม่ก็ต้องดูที่ว่าเราใส่น้ำลงไปนะครับ น้ำจะต้องไหลย้อนขึ้นมาที่ท่อบาดาลนะครับ หรือว่าท่อที่เราครอบลงไปนะครับ แต่ถ้าไหลออก ด้านข้างนะครับ ซึ่งดินเหนียวอุดไม่อยู่นี่ถือว่าไม่ได้ผลนะครับผม เป้าหมายนะครับก็คือทำให้ด้านล่างนะครับ ผมบริเวณท่อกุให้น้ำเข้าในกลายเป็นโพรงนะครับ ผม ก็จะทำให้ไม่มีทรายไหลปนมากับน้ำครับ ทีนี้นะครับเราก็มาลงมือปฏิบัติกันเลยนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับก็คือเอาน้ำจากสายยางนะครับ ฉีดลงไปรอบๆท่อขนาด3นิ้วนะครับ ผมเพื่อทำให้เป็นช่องที่เราจะใช้ท่อขนาด4นิ้วนะครับ ครอบลงไปครับผม ถ้ากลัวนะครับ ช่องที่เราเจาะลงไปไม่ตรงนะครับ ก็ใช้เป็นท่อ PVC นะครับ ผม ช่วยนะครับ ก็จะได้ รูที่ตรงขึ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นการวัดความลึกนะครับ ว่าเราไปชนกับดินเหนียวแล้วหรือยังนะครับ เราจะได้กะท่อที่ครอบลงไปถูกนะครับ ว่าจะใช้ความยาวเท่าไหร่ครับผม
ท่อนยาว
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ3 เมตรกว่าๆนะครับผม
4 เมตร มานี่ก็ 3 เมตรพู้นแล้วนี่
ก็ได้ขนาดความยาวท่อแล้วนะครับ
คุณค่าอันนั้น
ของตัวเพิ่นบ่นี่ เอาลงละ
เออ
เกิดความเสียใจ ถ้าใส่น้ำลงไปมันต้องดันขึ้น มันจะซอยอะไรใส่ข้างขางมัน ก็เลยเอาอันขวดน้ำทุบอันโตท่อหน่อย
เพื่อให้ใส่ลงไป
น้ำมันกินทั้งนี้น้ำมันบริการ
ลงส่วนไหนลงที่หัวพี่ได้บ่ แม่บ่ ต้องหลัง
ของคนใส่ได้หมด
พอ สองเซนกับแปดไม่บอก แปดแล้วมีต่ออีกประมาณเมตรอยู่มั้ง9
แต่ว่า
เมตร
แต่ว่า ใส่ลงมันก็ได้ ต้องเป็น หอดลง มันบ่ลงแต่ว่ามันก็สิหอดเรื่องแนวละ
ทำไมนะครับ ทุกเลย
เนี่ย คนที่มีความ
ตัวนี้
มันก็คักนี่ มันบ่ลงตัวมันสิละ แล้วมันบ่แห้งบ่หอด มันหอดอยู่แล้วการที่เอาเป็นมัน อย่างนี้น้องก็ออกผมไปออกนี่
จากนั้นนะครับเราก็อุดด้วยดินเหนียวนะครับบริเวณรอบๆท่อที่เราครอบลงไปนะครับ ผมอุดให้เยอะที่สุดนะครับ และอุดให้แน่นนะครับ เพื่อป้องกันนะครับไม่ให้ น้ำไหลย้อนขึ้นมาบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ป้องกันทรายไหลลงไปด้วยนะครับ ผม ครับอัดให้แน่นเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เอาน้ำจากสายยางนะครับ มาทำการ เป่าทรายนะครับ ผม ให้ทรายไหลออกให้หมดนะครับ ซึ่งถ้าใช้ได้แล้วนะครับ น้ำจะต้องไหลย้อนขึ้นมาบนท่ออย่างนี้นะครับ ผมไม่ออกด้านข้างนะครับ ก็จะทำให้ ด้านล่างนะครับ กลายเป็นโพรงครับผม ก็จะใช้เวลาการเป่าอย่างนี้ขึ้นกับปริมาณทรายนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอจบไว้เท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม